ก็กราบสวัสดี คุณสมศักดิ์นะครับคุณธัญวัฒน์ จิตติพลังศรีนะครับ อาจารย์แพทย์จากสถาบันการแพทย์และโรงพยาบาลผู้เข้าร่วม นะครับสัมมนาครับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ กับผมร้อยตำรวจเอกนายแพทย์นิติเกิดสินนะครับได้รับมอบหมายจากพันตำรวจเอกนายแพทย์บัญชาชีวอิสระกุลนะครับหัวหน้ากลุ่มงานผู้ป่วยนอกนะครับโรงพยาบาลตำรวจซึ่งดูแลในส่วนของห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลตำรวจนะครับ มอบเป็นตัวแทนให้มา บรรยายนะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับการทำงาน และก็ความเสี่ยงในการติดเชื้อทางอากาศ ในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลตำรวจครับ สำหรับความเป็นมานะครับของประสบการณ์ที่เริ่มเกิดขึ้นเนี่ย ในส่วนของห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ตั้งแต่ปลายปี 62 นะครับที่ผ่านมาที่เริ่มมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับที่เริ่มจากมณฑลอู่ฮั่นประเทศจีนนะครับซึ่งตอนนั้นในส่วนของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย รวมถึงสถาบันการแพทย์อื่นๆนะครับบนประเทศไทยเนี่ย ถือว่าก็เป็นการเฝ้าระวัง นะครับเป็นการเฝ้าระวังแต่ก็ ตอนช่วงนั้นเนี่ยบอกตรงๆว่า อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะครับแต่ก็ยังมีการเฝ้าระวังอยู่นะครับจนกระทั่งในช่วงเดือนมกราคมปี 63 ที่ผ่านมานะเริ่มมีการติดเชื้อพบการติดเชื้อของผู้ เดินทางจากต่างประเทศนะครับที่เข้ามาในประเทศไทยมีการติดเชื้อรวมถึงคนไทยนะครับในประเทศที่มีการติดเชื้อหลังจากนั้นเนี่ยจำนวนผู้มีการติดเชื้อก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่ง โรงพยาบาลตำรวจนะครับได้เจอ กับคนไข้นะครับชาวจีนนะครับซึ่งแถวละแวกโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นแหล่งที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับโดยเฉพาะชาวจีนเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ ก็เริ่มมีคนไข้รายแรกเป็นชาวจีนเมื่อวันที่ 28 มกราคมปี 63 นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่มีอาการหวัดธรรมดานะครับแต่ให้ประวัติว่ามาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับหรือว่ามณฑลในบริเวณใกล้เคียงกับอู่ฮั่นนะครับมาทำการตรวจนะครับแต่ปรากฏว่า ก็ให้อยู่ในห้องแยกนะครับหลังจากผลการตรวจเชื้อพบว่าคนไข้เนี่ยรายนี้ชาวจีนเนี่ย มีการติดเชื้อโควิด -19 นะครับซึ่งได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับแล้วก็ไว้ในห้อง negative pressure ที่มีอยู่แล้วนะครับที่แผนกอายุรกรรมครับผม หลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย จากวันละจากสัปดาห์ดีกว่าครับสัปดาห์ละคน2คนเริ่มเพิ่มขึ้นเป็นวันละ2คน3คนนะฮะจนสูงสุดเนี่ยบางรายเนี่ยบางวันเนี่ย สูงสุดถึงประมาณ15คนนะครับคราวนี้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงแรกก็คือว่า จำนวนคนไข้เนี่ยปริมาณสูงขึ้นนะครับแต่จำนวนสถานที่เนี่ยไม่เอื้ออำนวยนะครับไม่เอื้ออำนวยสำหรับห้องฉุกเฉินนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่ใช้ในการรองรับเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นแบบ open จะเป็นแบบ Open Air ครับก็คือให้คนไข้เนี่ยแยกไปอยู่ใต้ตึกนะครับตามส่วนที่ว่างของโรงพยาบาลที่ห่างไกลจากประชาชนห่างไกลจากบุคลากรทางการแพทย์นะครับให้นั่งรอการตรวจนะครับซึ่งมันก็เกิดปัญหาอีกก็คือว่าคนไข้บางรายเนี่ย มีอาการที่ ระบบทางเดินหายใจเนี่ยค่อนข้างมีปัญหามากนะครับบางทีเนี่ยก็ไม่สามารถมอนิเตอร์คนไข้ได้นะครับบางทีเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะรอผลตรวจโควิดได้เนื่องจากไม่เอื้ออำนวยเกี่ยวกับอากาศนะครับพวกแสงสว่างนะครับรวมถึงมันเป็น open นะครับก็จะทำให้แบบถูกสัตว์ถูกยุงอะไรกัดอย่างเงี้ยค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะนะครับดังนั้น ก็เลยได้ขอใช้นะครับพื้นที่ของ ศัลยกรรม อุบัติเหตุที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับซึ่งเขาจะมีห้อง negative pressure อยู่แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ชั้น3นะครับของโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งช่วงแรกเนี่ยการใช้งานเนี่ยก็ค่อนข้างยากลำบากเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางเคสเนี่ย ที่มีปัญหาเช่นหัวใจหยุดเต้นระบบทางเดินหายใจมีปัญหาเนี่ยเราต้องนำคนไข้เนี่ยจากชั้น1เนี่ยขึ้นลิฟต์ขึ้นไปชั้น3นะครับซึ่งก็จะมีปัญหากับญาติผู้ป่วยบางท่านนะครับว่าคนไข้เนี่ยมีปัญหาแล้วทำไมต้องให้ย้ายขึ้นไปชั้น2ทำไมไม่พาเข้าห้องฉุกเฉินนะครับซึ่งก็ต้องอธิบายเป็นรายๆไปนะครับ แล้วก็ต้องมีปัญหาในการใช้ห้องของแผนกอื่นนะครับในแง่ที่ว่าบุคลากรของเขาเนี่ยอาจจะไม่เพียงพออุปกรณ์เครื่องมือไม่เพียงพอครับผม จนกระทั่ง ถึงจุดหนึ่งนะครับที่ ผู้บริหารนะครับคือพลตำรวจตรีวรวุฒิชัยบุรณะนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์หัวหน้านะครับพันตำรวจเอกบัญชาเนี่ยได้เสนอทางโรงพยาบาลเนี่ยขอห้องที่เป็นห้องรับรอง VIP นะครับของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเพื่อปรับปรุงเป็นห้องความดันลบนะครับแต่ก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณของโรงพยาบาลนะครับก็ตอนนั้นเนี่ยได้เงินมูลนิธิจากโรงพยาบาลตำรวจมาส่วนหนึ่งนะครับแต่ก็ เงินที่ได้มาเนี่ยก็ถือว่ายังไม่เพียงพอนะครับแต่ก็ถือเป็นความโชคดีของห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลตำรวจนะครับที่มี ท่าน พลตำรวจโทสุวัฒนาโภคสวัสดิ์นะครับซึ่งเป็นอาจารย์วิสัญญีนะครับที่ท่านได้เกษียณไปแล้วเนี่ยท่านได้บริจาคเงินเนี่ยสมทบโรงพยาบาลตำรวจอีกรวมเป็นเงินทั้งหมด 1.2 ล้านบาทนะครับทำให้มีการ ตั้งนะครับการสร้างห้อง negative pressure เนี่ย นะจำนวน 2 ห้องซึ่งสามารถรองรับผู้ป่วยนะครับที่สงสัยหรือผู้ป่วยที่เป็นโควิด -19 นะครับที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลตำรวจได้นะครับแล้วก็เริ่มมีการใช้งานครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ปี 64 ที่ผ่านมาครับ สำหรับสถิตินะครับตั้งแต่การใช้ห้องความดันลบเนี่ยตั้งแต่ 8 กุมภาพันธ์เนี่ยจนถึงปัจจุบันนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าปริมาณคนไข้ติดเชื้อเนี่ยในแต่ละเดือนตั้งแต่กุมภาพันธ์เนี่ยเริ่มสูงขึ้นจนกระทั่งเดือนมิถุนายน นะฮะมีแบบสูงพีคสุดเลย 1 เดือนเนี่ย มีคนไข้เนี่ยที่ติดเชื้อทั้งหมดนะ250 รายที่เข้ามาใช้บริการที่ห้อง Negative Pressure ที่เราได้จัดสร้างขึ้นนะครับ สำหรับ 250 รายเนี่ยเมื่อคิดเฉลี่ยต่อวันเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นก็จะมีการ flow นะครับคนไข้ที่ติดเชื้อเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยนะฮะ ค่อนข้างในที่โรงพยาบาลค่อนข้างลำบาก เพราะว่า 1จำนวนบุคลากรทางการแพทย์ไม่เพียงพอ 2จำนวนห้องนะฮะห้อง ที่จะ admit เนี่ยเนื่องจากมีปริมาณคนไข้จำนวนมากทำให้ห้องเนี่ยไม่เพียงพอสำหรับ ผู้ป่วยนะครับทำให้เกิดการแออัด crowding ขึ้นที่ห้องฉุกเฉินนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นกับห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งก็ได้ทำการแก้ไขนะครับ โดยการที่ขอให้วอร์ดต่างๆเนี่ยช่วย flow คนไข้นะครับ ช่วยรับคนไข้ให้เร็วขึ้นนะครับ หรือบางทีอาจจะมีการร้องขอจากโรงพยาบาลเพื่อ สร้างวอร์ด negative pressure สำหรับผู้ป่วยโควิด -19 โดยเฉพาะครับ
ค่ะ ดิฉันพันตำรวจเอกหญิงปาลกุลบุญประเสริฐเป็นหัวหน้าห้องฉุกเฉินนะคะก็ขอเข้ามามีร่วม เนื่องจากปฏิบัติงานอยู่ที่ห้องฉุกเฉินมาเป็นเวลานานนะคะเราก็ผ่านโรคระบาดมาหลายวาระตั้งแต่เมอร์ซาอะไรทุกอย่างนะคะ ห้องฉุกเฉินไม่เคยมีห้องแยกที่เป็นห้องความดันลบเลยค่ะเราก็จะมีแต่ห้องแยกตรวจธรรมดาที่เป็น Open Air นะคะโรงพยาบาลมีห้องความดันลบอยู่ที่หอผู้ป่วยอายุรกรรมกับ ICU อายุรกรรมเท่านั้นพอปีที่มีการระบาดของโควิดเนี่ยค่ะทำให้ห้องฉุกเฉินต้องหันมาดูตัวเองว่าเฮ้ย มันไม่ได้แล้วนะถ้าไม่มีห้องความดันลบเพราะทำให้การทำงานของบุคลากรโดยเฉพาะแพทย์พยาบาลที่ต้องดูแลคนไข้เนี่ยเกิดความเสี่ยงเป็นอย่างมากนะคะ โชคดีที่ท่านผู้บริหารมองเห็นความสำคัญในจุดนี้ก็ได้พยายามหาพื้นที่เพราะว่าโครงสร้างที่เราสร้างมาเนี่ยเราไม่ได้วางแผน ไว้ล่วงหน้าในเรื่องของการที่จะมีห้องความดันลบนะคะก็ต้องไป เบียดเสียดพื้นที่ห้องที่เป็นห้องสังเกตอาการคนไข้ของห้องฉุกเฉินเนี่ย ก็ต้องทำปรับปรุงห้องตรงนั้นให้เป็นห้องความดันลบเพื่อที่จะได้รับคนไข้ติดเชื้อนะคะ ซึ่งอย่างที่เห็นว่าเราเปิดใช้งานเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะคะสถิติการคนไข้ที่เข้ามาก็อย่างที่เมื่อกี้ในสไลด์โชว์เราจุดพีคคือเดือนกรกฎาคมสิงหาเนี่ยคนไข้เยอะมากค่ะแออัดอยากจะให้ดูในภาพที่ คือห้องที่เราปรับปรุงเป็นห้อง negative เนี่ยมี2ห้องห้องหนึ่งเนี่ยเราไว้สำหรับรับผู้ป่วยโควิดเนี่ยห้องละ3คน ก็จะได้6คนใช่ไหมคะแต่ช่วงนั้นนะคะเราต้องรับห้องละ8คนคนไข้โควิดนะคะ8คน ก็แล้วก็ทุกคนที่เข้าไปทำงานนะคะต้องใส่ชุด PPE พวกท่านก็รู้ว่าชุด PPE มันทั้งอึดอัดมันทั้ง ไม่สะดวกสบายในการทำงานเลย โชคดีนะคะที่ระบบ negative ที่เราได้มาเนี่ยเป็นของบริษัท SAIJO DENKI นะคะทำให้พวกเราทำงานด้วยความสบายใจ เพราะว่าความชื้นหรือระบบเขาสามารถปรับความชื้นปรับอุณหภูมิ ปรับ airflow ได้ตามจำนวนผู้ป่วยที่อยู่ในห้องอะค่ะทำให้เราทำงานด้วยความสบายใจ แล้วก็คนไข้ที่อยู่ภายใน แล้วก็คน ตอนแรกเราก็กังวลเรื่องของการที่ดูดอากาศออกไปทิ้งภายนอกใช่ไหมคะจะมีความเสี่ยงต่อเจ้าหน้าที่พวกเราที่เดินอยู่ข้างนอกหรือประชาชน เพราะว่าตึกของเราเนี่ยอยู่ติดกับถนนพระราม1ติดกับเซ็นทรัลเวิลด์เพราะฉะนั้นอากาศที่ปล่อยทิ้งไปเนี่ยเราก็กังวลว่าจะถูกเขาครหาว่ามีเชื้อโรคอะไรหรือเปล่านะคะ แต่ด้วยการ นวัตกรรมของ SAIJO เนี่ยทำให้รู้สึกว่าเนื่องจากว่าเป็น ปกป้อง สภาพแวดล้อมภายนอกด้วยการเพราะฉะนั้นเลยความปลอดภัยในเรื่องของเชื้อโรคที่ถูกขับออกอากาศสกปรก ที่ถูกถ่ายเทออกไปเนี่ยก็ทำให้พวกเราที่ เจ้าหน้าที่ที่เดินอยู่ภายนอกก็ปลอดภัยไปด้วยนะคะ ประชาชนที่เดินอยู่แถวข้างๆโรงพยาบาล ก็รู้สึกปลอดภัยนะคะ แล้วก็การทำงานของพวกบุคลากรที่ต้องแต่งตัวเข้าไปอยู่ในห้องความดันลบเนี่ยก็ทำงานได้โดยไม่รู้สึกอึดอัดนะคะ แล้วบุคลากรของเราที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ยังไม่เคยมีไม่มีใครติดเชื้อโควิดเลยนะคะ แล้วก็ทำงานด้วยไม่มีความเครียดนะคะ เพราะว่าจะเห็นสภาพว่าเจ้าหน้าคนไข้ของเราอะล้นทั้งในห้องความดันลบล้นทั้งในห้องของห้องฉุกเฉินเองนะคะ ค่ะ แล้วก็อันนึงที่มีปัญหาก็คือพออยู่ในห้องความดันลบจะสื่อสารออกมาภายนอกอะค่ะก็ค่อนข้างลำบากโชคดีเราก็มีระบบ เป็นกล้อง CCTV แล้วก็มีระบบของ สื่อสารด้วย CU Tab ของที่เทคโนโลยีที่เขาให้เราไว้โต้ตอบกับคนไข้หรือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้องที่ปฏิบัติงานอยู่เพราะไม่สามารถที่จะถอดชุดวิ่งเข้าวิ่งออกได้นะคะก็ใช้มีระบบสื่อสารในการ communicate กันนะคะก็สะดวกมากขึ้นนะคะและอันหนึ่งที่ดีของระบบของ SAIJO คือเรื่องของ Smart Monitoring นะคะที่ทำให้เราดูว่าห้องเนี่ย ความดันได้ไหมความชื้นได้ไหมหรือ PM สูงไหมอะค่ะทำให้เราสามารถดูได้ชัดเจน แล้วก็พอมีปัญหาเนี่ยเราก็สามารถแจ้งเข้ามาที่บริษัทได้บริษัทเขาก็จะแก้ปัญหาให้เราได้ real time อะค่ะอันนี้เป็นข้อดีอันหนึ่งค่ะก็แล้วก็มีไฟเตือนมีอะไรให้เรารู้นะคะ ซึ่งมันไม่เหมือนกับระบบห้องความดันลบที่เราเคยเจอที่มันเป็นระบบอนาล็อกอะค่ะซึ่งจะ มอนิเตอร์ยากอะค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็น แล้วก็ที่เราใช้ห้องความดันลบอันนี้เนื่องจากว่าปัญหาโครงสร้างปัญหาอะไรที่เราสร้างไว้ตอนแรกเป็นกระจกรอบตัวเลยแต่ว่าพอดีคนไข้ที่นอนอยู่ในห้องเนี่ยนอนนานเนื่องจากว่าเตียงที่จะรับไม่มีก็ต้องอยู่ที่ ER บางคนอยู่3วันนะคะก็ต้องมีเรื่องของการขับถ่ายมีเรื่องของการอะไรมากมายเราก็ต้องแก้ปัญหาหน้างานของเราจากกระจกใสๆเราก็ต้องเอา ม่านมาปิดมีอะไรมาเพื่อปกป้องสิทธิส่วนตัวเขาในการที่เขาจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันที่เราจะต้องเข้าไปดูแลในเรื่องระบบขับถ่ายเขาด้วยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องแก้ปัญหาอันนึงเป็นปัญหาของโครงสร้างที่เนื่องจากเป็นโครงสร้างเก่าแล้วเรามาปรับปรุงเป็นห้องความดันลบมันก็ทำให้เกิดปัญหาเรื่องของ ประตูที่มันจะปิดไม่สนิทอะไรประมาณนี้ค่ะก็นี่เป็นปัญหาที่เกิดหน้างานเราก็แก้ปัญหาด้วยการหาพลาสติกมาซีล กันไม่ให้มันเกิดความมันรั่วนะคะ มันก็เลยคิดว่าถ้าโรงพยาบาลสามารถสร้างห้องความดันลบที่โดยไม่ได้ปรับโครงสร้างเก่าเนี่ยน่าจะดีมากกว่านี้นะคะ ค่ะ ก็เป็น อันนี้ก็เป็นสภาพการทำงานที่พวกเราจะต้องคอยเปลี่ยนชุดคอยเปลี่ยน เวลาจะเข้าไปปฏิบัติงานในห้องความดันลบนะคะค่ะ มีทั้งชุด PAPR ชุด สุดท้ายก็ขอบพระคุณระบบบริษัท SAIJO DENKI นะคะที่ได้ สร้างนวัตกรรมในเรื่องของ ค่าระบบ ระบายอากาศระบบควบคุมการติดเชื้อให้กับบุคลากรอย่างพวกเราเนี่ยได้ทำงานอย่างสบายใจและปลอดภัยทั้งตัวคนผู้ป่วยเองแล้วก็ตัวของพวกเราเองนะคะต้องขอบพระคุณมากค่ะ
ขออนุญาตครับผม มีคำถามจากทางออนไลน์ครับ
ค่ะ
จำเป็นไหมที่ทุกโรงพยาบาลต้องมีระบบนี้ และหลังโควิดยังจะใช้ห้องนี้ได้อยู่ไหมครับ
ก็ จำเป็นนะครับสำหรับห้อง negative pressure จำเป็นสำหรับทุกๆโรงพยาบาลนะครับจำเป็นสำหรับทุกโรงพยาบาลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ห้องฉุกเฉินนะครับของทุกที่เพราะว่าห้องฉุกเฉินเนี่ยเป็นเสมือน หน้าบ้านนะครับเป็นเหมือนด่านแรกนะครับที่คนไข้เนี่ยเข้ารับบริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับถ้าตรวจคัดกรองเจอที่ห้องฉุกเฉินนะครับที่แรกนะครับก็ย่อมหมายความว่า คนไข้ทุกคนที่เข้าสู่โรงพยาบาลเนี่ยนะฮะก็ได้รับการคัดกรองนะครับคนไข้ที่ขึ้นสู่ตึกก็จะมีความปลอดภัยนะครับรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ในหน่วยงานต่างๆด้วยครับผม
ครับผม
ขอเสริมนะคะคือห้องความดันลบเนี่ยมันไม่ได้สำหรับดูแลคนไข้โควิดอย่างเดียวนะคะคือคนไข้ที่มี ติดเชื้อทางระบบทางเดินอากาศทุกชนิดก็สามารถใช้ห้องนี้ได้อย่างมีประโยชน์ด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้เองที่ห้องที่โรงพยาบาลตำรวจเองก็มีคนไข้ TB อะค่ะ ที่เราเอาสกรีนแล้วเราแยกไว้ในห้องความดันลบอะค่ะ ก็ห้องฉุกเฉินทุกโรงพยาบาลน่าจะควรเลยค่ะ ควรจะต้องมีเลยค่ะ
ครับผมนอกจากโรงพยาบาลแล้วที่สาธารณะควรทำอย่างไรครับ เพื่อลดการติดเชื้อให้มีประสิทธิภาพเหมือนที่ในโรงพยาบาลครับ
ถ้าในที่สาธารณะนะครับคำว่าที่สาธารณะเนี่ยอาจจะหมายรวมผมไม่แน่ใจว่าอาจจะหมายรวมถึงพวกห้างสรรพสินค้านะฮะหรืออาจจะเป็นเกี่ยวพวกร้านอาหารอะไรพวกนี้เนี่ย ผมว่าถ้าเกิดระบบตรงนี้เนี่ยฮะเข้าสู่ระบบสาธารณะ ทุกๆที่นะครับผมเชื่อว่าแน่นอนครับย่อมมีความปลอดภัยแน่นอนนะครับเพราะว่ามีการ จัดอากาศนะครับอัดอากาศ ที่ดีนะครับแล้วก็ดูดอากาศที่เสียเนี่ยออกไปผมเชื่อว่าเผลอๆนะครับในอนาคตถ้าเกิดทุกๆที่ในสาธารณะเนี่ยมีการใช้ระบบดังกล่าวนะฮะ จำนวนผู้ป่วยนะครับหรือผู้ที่มีการติดเชื้ออะไรพวกนี้ที่อยู่ในชุมชนเนี่ยผมว่าย่อมมีโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อลดลงนะครับเผลอๆบางที่เนี่ยห้างสรรพสินค้าถ้าเกิดห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆมีการติดตั้งระบบนี้ขึ้นมาบางครั้งในอนาคตเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องใส่แมสนะครับในการเดินใช้ชีวิตประจำวันในที่สาธารณะดังกล่าวครับผม